بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับการให้ความรู้นะครับประจำนะครับหลังจากการละหมาดอิชานะครับซึ่งหลังจากที่เรานั้นได้อ่านหนังสือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีการรวบรวมหะดีษของท่านรอซูลนะครับจบไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็ขึ้นมาสู่เล่มใหม่นะครับซึ่งหนังสือที่ผมได้เกริ่นกับพี่น้องไว้ในบทเรียนก่อนหน้านี้นั่นก็คือหนังสือ اللؤلؤ والمرجان นะครับฟีมัตตะฟะกะอะลัยฮิชชัยคอนนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ท่านเชคมุฮัมมัดฟูอาดอับดุลบากีนะครับท่านได้รวบรวมหะดีษนะครับที่มีการบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุมัลลอฮ์นะครับซึ่งอิหม่ามทั้งสองคนนั้นได้บันทึกไว้ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านนะครับซึ่งท่านมุฮัมมัด ฟูอาดอับดุลบากีเนี่ยได้นำหะดีษที่มีรายงานตรงกันนะครับระหว่างท่านอิหม่ามบุคอรีและท่านอิหม่ามมุสลิมจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ซึ่งคำว่ามีรายงานตรงกันนั้นในที่นี้หมายถึงหะดีษบทเดียวกันนะครับมีรายงานมาจากซอฮาบะห์คนเดียวกันนะครับอาจจะมีนะครับสำนวนที่แตกต่างกันบ้างนะครับในบางสายรายงานแต่ว่าหะดีษบทนั้นๆมาจากซอฮาบะห์คนคนเดียวกันนะครับซึ่งเราจะเริ่มอ่านหนังสือนะครับจากหะดีษบทแรกนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้มีหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ราวๆประมาณ สองพัน กับอีกหกหะดีษนะครับซึ่งเราจะอ่านกันไปในค่ำคืนละหนึ่งบทนะครับอินชาอัลลอฮ์ ในบางบทเราอาจจะอ่านหะดีษไม่ได้ครบทุกบทนะครับครบทั้งบทนะครับแต่เราจะเอาความหมายโดยรวมของหะดีษนะครับในบทนั้นๆนะครับที่มีการวางหัวข้อบทเอาไว้นะครับซึ่งวันนี้เป็นบทเรียนแรกนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่มุกัดดิมะห์หรือบทนำของหนังสือเล่มนี้นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับบทแรกเป็นบทนำนะครับซึ่งในบทแรกนี้มีอยู่หนึ่งหัวข้อด้วยกันนั่นก็คือบาบุตักลีซิลกะซิบิอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบทที่เกี่ยวกับการขู่ให้ระวังเตือนให้ระวังนะครับให้ระวังถึงการลงโทษสำหรับการโกหกให้ร้ายใส่ร้ายนะครับป้ายสีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมีหะดีษนะครับจากท่านอาลีอิบนุอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตักซิบูอะลัยยะท่านรอซูลบอกว่าพวกท่านทั้งหลาย อย่าได้โกหกให้แก่ฉันอย่าได้ให้ร้ายฉันหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่าบอกว่าสิ่งนี้ท่านรอซูลทำนะสิ่งนั้นท่านรอซูลบอกไว้นะสิ่งนี้ท่านรอซูลกล่าวไว้นะแต่ในความเป็นจริงท่านรอซูลไม่ได้พูดเอาไว้ท่านรอซูลไม่ได้สั่งเอาไว้นะครับแต่เป็นการให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอ้างนะครับว่าท่านรอซูลทำเพียงเพราะว่าอยากจะให้ผู้อื่นนั้นปฏิบัติตามในสิ่งที่ตัวเองปฏิบัตินะครับ ท่านรอซูลบอกฟะอินนะฮูมันกะซะบะอะลัยยะฟะนิยะลิจิลนาระเพราะว่าผู้ใดก็ตามที่เขาโกหกให้ร้ายแก่ฉันนั้นคนคนนั้นจะต้องเข้าไปในไฟนรกอย่างแน่นอนแปลว่าจะได้รับการลงโทษในไฟนรกอย่างแน่นอนนะครับ มีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องที่ท่านมุฆีเราะห์บินชุอะบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าซะมิอตุ อันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะกะซิบันอะลัยยะไลซะกะกะซิบินอะลาอะฮัดท่านรอซูลบอกแท้ที่จริงการโกหกให้ร้ายต่อฉันนั้น การโกหกให้แก่ฉันนั้นมันไม่เหมือนการโกหกให้กับคนอื่น การโกหกให้ร้ายคนอื่นนั้นเป็นบาปใหญ่อยู่แล้วพี่น้อง ใช่ไหมเป็นบาปใหญ่อยู่แล้วเป็นสิ่งที่อันตรายอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ต้องห้ามอยู่แล้วแต่ท่านรอซูลบอกว่าหากว่าเป็นการโกหกให้ร้ายต่อฉันน่ะมันเลวร้ายยิ่งกว่านะครับมันน่าเกลียดยิ่งกว่ามันใหญ่หลวงยิ่งเสียกว่าเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านรอซูลบอกว่ามันกะซะบะอะลัยยะมุตะอัมมิดันนั่นก็เพราะว่าผู้ใดก็ตามที่เขาจงใจที่เขาตั้งใจที่จะโกหกให้ร้ายต่อฉัน ฟัลยะตะบะวะมะกอะดะฮูมินันนาร์เขาตรงเขาจงเตรียมที่นั่งเอาไว้เลยจองที่นั่งเอาไว้เลยในนรกเนี่ยนะครับหากว่าเขาโกหกให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นในหะดีษเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านรอซูลบอกให้พวกเรารู้ถึงอันตรายความเลวร้ายความน่าเกลียดนะครับและผลร้ายของการโกหกให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการโกหกให้ร้ายต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบาปใหญ่นะครับ ประการที่สองในหะดีษเหล่านี้นั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเรารู้ว่านี่คือบทลงโทษ นะครับนี่คือบทลงโทษในวันอาคิเราะห์สำหรับคนที่เขาโกหกให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหะดีษเหล่านี้นะครับเป็นที่รู้จัก นะครับเป็นที่รู้กันในบรรดาอุลามะเนี่ยจะเรียกหะดีษเหล่านี้ว่านุซูซุนวะอีดแปลว่าเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงการลงโทษ นะครับเป็นหลักฐานที่ยืนยันเป็นหลักฐานที่ขู่และเตือนให้ระวังถึงการลงโทษที่จะได้รับอันรุนแรง นะครับในวันกิยามะห์ซึ่งหะดีษเหล่านี้แปลว่าอะไรพี่น้องไม่ได้แปลว่าคนที่ทำแบบนี้แล้วนะเขาจะต้องถูกลงโทษอยู่ในไฟนรกอย่างแน่นอนนุซูซุนวะอีดหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงว่าหากว่าเขาตายไปในสภาพเช่นนั้นพี่น้องฟังให้ดีนะ หากว่าคนคนหนึ่งทำบาปใหญ่หากว่าคนคนหนึ่งให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยา แล้วเขาตายไปในสภาพเช่นนั้นแปลว่าตายไปโดยที่เขายังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัว พอถึงวันกิยามะห์นะครับพอถึงวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะไต่สวนเขาหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่จะอภัยให้กับเขา พระองค์ก็จะอภัยให้กับเขาด้วยกับความเมตตาของพระองค์ด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์ แต่หากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่จะลงโทษเขาในวันกิยามะห์ พระองค์ก็จะลงโทษเขาตามความผิดที่เขากระทำเอาไว้ในดุนยา นะครับจะเป็นการลงโทษในทุ่งมะฮ์ชัรจะเป็นการลงโทษในไฟนรกยะฮันนัมตามหะดีษที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้นะครับนั่นก็เพราะความยุติธรรมของพระองค์แต่อัลเลาะห์ตะอาลาจะลงโทษตามความผิดที่เขากระทำนะครับเมื่อเขาถูกลบล้างความผิดที่เขากระทำทั้งหมดแล้วในไฟนรกอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เขาออกจากนรกและเข้าสู่สวรรค์ของพระองค์ด้วยกับความเมตตาของพระองค์ นะครับฉะนั้นจะไม่มีใครที่ถูกลงโทษในไฟนรกตลอดกาลหาตราบใดที่เขาไม่มีชิริกใหญ่ แปลว่าอะไรแปลว่าหากว่าคนที่ให้ร้ายต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นและเขามีความผิดนี้ติดตัวไปถึงวันกิยามะห์หากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่จะลงโทษเขาในไฟนรกพระองค์ก็จะลงโทษเขาในไฟนรกเท่ากับความผิดที่เขากระทำและพระองค์ก็จะให้เขาออกจากไฟนรกตราบใดที่เขาไม่มีชิริกใหญ่ติดตัวแต่ถ้าหากว่ามีชิริกใหญ่ติดตัวท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่อภัยในความผิดนะครับสำหรับคนที่มีชิริกติดตัวไม่ว่าเป็นชิริกเล็กหรือชิริกใหญ่แต่ชิริกเล็กในวันกิยามะห์จะถูกลงโทษตามความผิดที่กระทำนะครับไม่ได้อยู่ในนรกตลอดกาลแต่ถ้าหากว่ามีชิริกใหญ่ติดตัวมาไรแล้วพี่น้องวะลิยาซุบิลละห์ขออัลเลาะห์ตะอาลาปกป้องพวกเรานั่นแหละจะทำให้มนุษย์ถูกลงโทษอยู่ในไฟนรกตลอดกาลนั่นเองและนี่แหละคือกฎเกณฑ์ที่สำคัญที่บรรดาอุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มีความเห็นตรงกันในเรื่องดังกล่าวนะครับประการที่สามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหะดีษบทนี้สอนให้เรารู้ถึงอะไร สอนให้เรารู้ว่ามุสลิมคนใดก็ตามเมื่อไรที่เขาได้ยินเมื่อไรที่เขาเห็นนะครับ บทความหรือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยเราเนี่ย ในยุคสมัยที่สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย คือสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันเป็นที่แพร่หลายพอเราเห็นคนเขียนหะดีษของท่านรอซูลบอกท่านรอซูลกล่าวว่าท่านรอซูลทำแบบนั้นท่านรอซูลทำแบบนี้เราเนี่ยไม่มีการตรวจสอบเลยพี่น้องอาจจะด้วยกับความที่เราไม่รู้ใช่ไหมอาจจะด้วยกับความที่เรานั้นอาจจะสะเพร่า นะครับไม่ได้ทันระวังตัวแต่นี่คืออันตรายพี่น้องเห็นปุ๊บแชร์เลยรีบส่งต่อเลย แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาแชร์ออกไปสิ่งที่เขาส่งต่อไปนั้นมันกลายเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลไม่ได้กล่าวเอาไว้ มันกลายเป็นหะดีษที่กรุให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใส่ร้ายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่ไม่สามารถนำมาอ้างอิงในหลักการของศาสนาได้ นั่นจะทำให้เราเข้าข่ายกับอันตรายที่จะได้รับจากการให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการสนับสนุนคนที่ให้ร้ายต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่เราไม่รู้ตัวฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราเจอหะดีษเมื่อไรก็ตามที่เราได้ยินหะดีษก่อนที่เราจะพูดต่อไปก่อนที่เราจะส่งต่อที่เราจะแชร์ต่อไปนั้นจะต้องตรวจสอบจะต้องถามผู้รู้ให้รู้ถึงความถูกต้องของหะดีษบทนั้นว่าเป็นหะดีษที่มีรายงานที่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงแท้หรือเปล่านะครับฉะนั้นตรงนี้สอนให้เรารู้ถึงอะไรสอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการเรียนรู้เพราะถ้าหากว่าเราไม่เรียนรู้แล้วเราจะไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้นะครับถึงหลักฐานต่างๆเหล่านั้นแต่ถึงยังไงก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราไม่รู้เราจะต้องถามผู้รู้นะครับฉะนั้นหากว่าเราจงใจนะครับหรือเราส่งต่อโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบซะก่อนนะนั่นก็แปลว่าเราเนี่ยเป็นการช่วยเหลือนะครับหรือสนับสนุนการโกหกให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะคำว่าโกหกนั้นนะครับเพราะคำว่าโกหกเป็นการโกหกที่มาจากความตั้งใจของเราหรือในบางครั้งโกหกโดยที่เราไม่รู้แต่การไม่รู้นั่นนะมาจากความที่เราไม่ศึกษาไม่เราเรียนไม่ใฝ่หานั่นจึงเป็นสิ่งที่อันตรายและจะทำให้เราได้รับผลร้ายจากหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราไว้ในหะดีษบทดังกล่าวฉะนั้นขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราทรงคุ้มครองพวกเราให้พวกเรานั้นได้ปฏิบัติให้พวกเรานั้นได้พูดได้กระทำในสิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งใช้เอาไว้ถึงสิ่งที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้อย่างถูกต้องและให้พวกเรารอดพ้นและออกห่างจากการกระทำจากการพูดจากการเชื่อในสิ่งที่ท่านรอซูลไม่ได้ปฏิบัติหรือรอดพ้นจากการให้ร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม